ต้นเดือนหน้านะครับนอกจากเรื่องของราคาก๊าซ LPG ในครัวเรือนจะปรับตัวสูงขึ้นนะครับก็คนที่ใช้รถใช้ถนนก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มขึ้นถ้าหากว่าขึ้นทางด่วนนะฮะเพราะว่าการทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะฮะก็จะมีการปรับราคาค่าทางด่วนเพิ่มขึ้นอีก 5 บาทถึง 10 บาทในบางเส้นทางนะครับทางผู้ว่าการทางพิเศษแห่งประเทศไทยคุณอายนัท ถินภัยนะฮะ บอกว่าในวันที่ 1 กันยายนนี้เนี่ยจะเริ่มเก็บค่าผ่านทางในอัตราใหม่นะครับในเส้นทางพิเศษเฉลิมมหานครหรือว่าระบบทางด่วนขั้นที่ 1 ทางพิเศษศรีรัตน์หรือระบบทางด่วนขั้นที่2นะฮะและทางพิเศษบุรพาวิถีหรือว่าทางด่วนสายบางนาชลบุรีในอัตราเพิ่มขึ้นอีกประมาณ 5-10 บาทนะฮะก็แล้วแต่ชนิดรถนะครับ แล้วก็ได้มีการเตรียมความพร้อมเพื่อให้การเก็บค่าผ่านทางทั้งระบบเงินสดและระบบ Easy Pass นั้นสามารถใช้การได้ไว้เรียบร้อยนะฮะก็คือเก็บอัตราเพิ่มขึ้นนะครับคาดการณ์นะครับว่าหลังจากเก็บค่าทางด่วนเพิ่มขึ้นเนี่ยจะทำให้ปริมาณการใช้ทางด่วนนั้นลดลงไป ประมาณสัก 10% นะฮะคนใช้น้อยลง 10% ในช่วงเวลา 1-2 เดือนแรก
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยคงจะกลับมาใช้บริการตามปกติ
ใช่ฮะ
เนี่ยฮะ
ระบบ Easy Pass ของทางการทางต้องแก้ไขนะฮะเพราะว่ามีการร้องเรียนเข้ามาว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีการซื้อบัตร
ครับ
Easy Pass แล้วนะฮะแล้วพอไปใช้ปุ๊บเนี่ยเงินหายไป
ครับ
ไม่เต็มจำนวน
ใช่สมมุติว่าซื้อ 2,000 นะครับพอไปใช้ปุ๊บอ้าว ทำไมมันเหลือ 1,600
เหรอ
นะฮะเหลือ 1,600
เออเออ
หายไป
อย่างเงี้ย
เออ
400
ใช่ฮะแล้วเป็นอย่างนี้หลายคนด้วยนะฮะก็เลยเข้าไปร้องเรียนกับทางสำนักงานชั่วคราวที่ด่าน
ครับ
ครับ
นะฮะทางเจ้าหน้าที่ก็จะให้กรอกแบบฟอร์มกรอกแบบฟอร์ม
กรอกแบบฟอร์ม
กรอกแบบฟอร์มทำเรื่องมานะฮะเสียเวลามาก
อืม
ครับ
อืมอืม
นี่ฮะมันต้องแม่นเป๊ะนะฮะ
ครับ
ของแบบนี้เนี่ยนะครับ
ครับซึ่งตรงนี้ทางผู้ว่าการทางพิเศษบอกว่าจะมีการแก้ไขปัญหานี้ใช้เวลาประมาณ 1 เดือนนะฮะการปรับปรุงระบบ ก็จะต้องมีการงดให้บริการเติมเงินในบัตร Easy Pass ที่บริเวณช่องทางและอาคารด่านเป็นการชั่วคราวตั้งแต่ 4 ทุ่มถึงตี 4 จะเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถึงวันที่ 30 กันยายน
ใช่ฮะ
นะฮะ
ในช่วงประมาณสัก 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองอ่ะ
ครับ
ครับ
ที่มันเกิดความวุ่นวายเนี่ย
เหรอ
คนถูกหักเงินไปเงินหายไปจากบัตร Easy Pass เนี่ย นี่นะฮะ
อืม1 กันยานะฮะค่าทางด่วนเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ
ครับ
ครับ
อันไหนๆพูดถึงเรื่อง